เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ iPhone 12 ก็จะมี iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro iPhone 12 Pro Max ใช่ไหมครับ เพื่อนๆชอบรุ่นไหนบ้างสำหรับตัวผมเองนะครับ ผมชอบ iPhone 12 mini ครับ ซึ่งผมได้พูดก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอนที่ผมทำคลิปรีวิว iPhone เอส อี สอง ใช่ไหมครับ ก็คือผมอยากได้ขนาดเท่า iPhone เอส อี สอง แต่ว่าหน้าจอเป็นหน้าจอเต็มเหมือนตัว iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบเอ็ด Pro Max เฮ้ย ซึ่งปีนี้เขาทำให้จริงๆครับ นั่นก็คือ iPhone 12 mini ก็คือได้ขนาดหน้าจอมาที่ ห้าจุดสี่ ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเล็กลงกว่าตัว iPhone เอส อี สอง นิดนึงนะครับ ซึ่งถือว่าเฮ้ย เครื่องนี้เนี่ยผมรอเลยบอกได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอเลย สำหรับ iPhone รุ่นอื่นๆ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ iPhone 12 iPhone 12 mini นะครับ ก็ดีไซน์ทำออกมาได้สวยขึ้นนะครับ ตัวกล้องหลังเนี่ยยังเป็นกล้องหลังคู่เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็นตัว Apple เอ สิบสี่ นะครับ ส่วนตัวกล้องก็มีการพัฒนาขึ้นมานะครับ ทำให้เราถ่ายภาพได้สวยขึ้นได้ดีขึ้นนะครับ และก็ตัวไซส์หน้าจอของเขาเนี่ย iPhone 12 mini ก็ขนาดหน้าจอ ห้าจุดสี่ นะครับ แล้วก็ iPhone 12 ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความละเอียดหน้าจอตัวนี้เนี่ยเขาใส่ให้มาแบบเต็มที่เลยนะครับ ก็คือไม่กักเหมือนตัว iPhone สิบเอ็ด ละ ก็โอเค โดยรวมนะปีนี้เนี่ยผมว่า iPhone เขาทำออกมาได้ดี และก็รุ่นที่จะขายดีผมบอกได้เลยว่าเป็น iPhone 12 แน่นอนอันนี้ผมคอนเฟิร์มได้เลยนะครับ แล้วก็รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับ ทั้งรุ่นของ iPhone ที่เปิดตัวในปีนี้เนี่ยรองรับ ห้าจี หมดเลยนะครับ ในส่วนของตัว iPhone 12 Pro สิบสอง Pro Max นะครับ ตัวนี้เนี่ย ซี พี ยู ก็เป็นตัว Apple เอ สิบสี่ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็จะได้ในเรื่องของตัวกล้องเนาะ การใช้งานในเรื่องของตัวกล้องที่โปรขึ้น การใช้งานในเรื่องของตัววิดีโอที่โปรขึ้นนะครับ ตัวดีไซน์นะครับ ตัวขอบของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยมเหมือนกันกับตัว iPhone 12 แต่ว่าก็จะมีความแบบมันมีความวาวเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวกล้องหลังยังเป็นกล้องหลัง สาม ตัวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวกล้องเนี่ยก็จะถูกพัฒนาขึ้นเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการวางจำหน่ายนะครับ ก็เป็นไปอย่างที่ข่าวลือเขาหลุดๆออกมานะครับ ก็คือตัวกล่องของเขาเนี่ยจะไม่มีตัวหัวชาร์จ หูฟังมาครับ ก็จะมีแต่ตัวสายชาร์จนะครับผมจ้ะก็โอเคนะผมว่า <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดี แต่ว่าทุกคนก็มีหัวชาร์จอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ตามนั้นแหละครับ ถ้าอยากชาร์จเร็วหรือว่าอยากซื้อเพิ่มก็สั่งซื้อได้นะครับ ในเว็บ Apple เขามีจำหน่ายเนาะ ก็โอเคครับ สำหรับการเปิดตัว iPhone ในปีนี้สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์แล้วก็ชอบอย่างที่ผมพูดไปในข้างต้นนั่นก็คือตัว iPhone 12 mini ครับ ไซส์เล็ก ขนาดหน้าจอที่กำลังพอดีนะครับ โอ้โห พกพาสะดวกเหมาะกับคนที่แบบชอบมือถือที่ performance จัดๆ แต่ว่าไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ บอกได้เลยครับผม ผมรอ iPhone 12 mini ครับ โอเคครับ คลิปนี้มาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกัน ก็สวัสดีครับ